คนที่จะรวยต้องมีองค์ประกอบสําคัญ2ประการ 1. ต้องมีความรับผิดชอบทางการเงิน 2. ต้องมีความสลาดทางการเงินความรับผิดชอบทางการเงินคือต้องยุดโทษสิ่งออมโตแล้วหันมาแก้ไขตัวเขาเองก่อนเนาะสนรือว่าเงินบอพอนะ่ะเดี๋ยวไปโทษยนะังออมโตโทษเศรษฐกิจโทษการเมืองโทษเงินเฟ้อโทษโทษมัตุยางแปยกเว้นยังบริโทษตัวเอง โทษว่าเฮาิยังเก่งบพอเฮายังหาได้กาณี้บได้เนาะแต่เราต้อตงยุดโทษคนอื่นละหันมาพัฒนาแก้ไขตัวเอง2คือความสลาดทางการเงินเ่งความสลาดทางการเงินจะประกอบมี4ี่เรื่องสําคัญ1นึ่งคือการหารายได้2การบริหารคาเซจ่ายและ3คือการอ้อมและการลงทุนเนาะบางคนนี้อาจจะหารายได้หลายเนาะแต่ว่าเงินออมบบมีหรือว่าแต่ละเดือนใสละมัดนั่นคือความสามารถในการหารายได้เก่งแต่ว่ายังขาดความสามารถในการอ้อมเนาะ บางคนหารายได้หลยออมได้แต่ว่าเวลาลงทุนพัดจริงอันนี้ก็คือมีความสามารถในการหารายได้และการออมแต่ว่าการลงทุนบมมีความสามารถเนาะเราต้องมีให้ได้ต้องมีความสามารถทั้ง4ีด้านนีบน่บครบอัศวินมาขาวที่จะช่วยเฮาหายจนได้บมเมนคนอื่นเนาะคนคนนั้นก็คือตัวเขาเองเนี่แหละเนาะเจ้าคือผลผลิตจากความคิดของตัวเองเนาะอันนี้คือข้อคิดจาก มนิโคสเนาะหรือว่าจักรพงศ์เมฆพันธ์จากหนังสือเส้นทางสุดพิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง